สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกนะคะ ทางช่องจูจุบหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ดค่ะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ แอดก็จะวางแนวทางทั้งหมดสองสูตร สูตรแรกนะคะ เป็นสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะค่ะ จะแยกออกเป็นสามฮานอยนะ ส่วนสูตรที่สองจะเป็นสูตรจับชุดวินสองตัวค่ะ เป็นฮานอยรวมนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เรามารับชมแนวทางหวยฮานอยเน้นวิ่งรูดกันก่อนนะคะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะ มาดูผลการออกหวยฮานอยพิเศษกันก่อนนะคะ ว่าเมื่อวานออกอะไรนะ เมื่อวานนะคะ ผลการออกฮานอยพิเศษบน สาม สี่ หก ล่างออก แปด แปด ค่ะ หก มาบนเลยนะคะ หก มาตัววิ่งตัวรองก่อนค่ะ อ่ะ ดูเจาะ สี่ หก กันค่ะ เข้าตัวกันนะคะ มาตัวกลับ และเป็นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษ เน้นที่ขีดเส้นใต้ด้วยนะ ก็เข้านะคะ หากใครรูด รูดหก วิ่งรูดหก ก็เข้าเช่นกันค่ะ และก็เข้าเจาะด้วยแต่ออกตัวกลับนะคะ อ่ะ มาบนนะ ส่วนล่าง แปด แปด ไม่เข้านะคะ ถ้าออกเบิ้ลก็ไม่เข้าค่ะ ไม่เข้าด้วย แนวทางไม่มีแปดด้วยนะคะ อ่ะ สรุปแล้วก็ฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้เข้าวิ่งหกรูดหก แล้วก็เข้าเจาะด้วยนะคะ ออกตัวกลับเด้อ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามด้วยนะคะ อ่ะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะ อ่ะ ตรวจผลฮานอยเมื่อวานแล้วอ่ะ มารับชมของวันนี้นะ งวดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เน้นวิ่งรูดอะไรบ้างนะคะ อ่ะ มาดูแนวทางนะคะ แอดให้ตัวเด่นนะคะ เด่นหนึ่งค่ะ รองหก มาดูชุดเจาะเก้าชุดกันนะคะอ่าฮานอยพิเศษค่ะ เน้นวิ่งรูดนะ เด่นหนึ่งรองหกค่ะ ชุดเด่นมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด ชุดรองมีหก หนึ่ง หก สาม หก เจ็ด ชุดกันนะคะ มีหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า และหก สี่ค่ะ รวมทั้งหมดเก้าชุดนะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษสี่ชุดนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ชอบหนึ่ง สองค่ะ ชอบหกสาม หกเจ็ด และ หนึ่งห้านะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบตามแอดสี่ชุดนี้เลยค่ะ ถ้าไม่ชอบก็เก้าชุดนี้เลยนะ หรือ หัวใจหลัก สูตรเน้นวิ่งรูดนะคะ เนี่ยค่ะ วิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง วิ่งสอง เอ้ย วิ่งหกรูดหกค่ะ อันนี้ก็คือเน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ อันนี้คือฮานอยพิเศษนะคะ มาตรวจหวยฮานอยปกติของเมื่อวานกันต่อนะคะ ผลออกบน ศูนย์ศูนย์สาม ล่างออก เจ็ดแปด ค่ะ บนเข้าวิ่งสามก่อนเลยนะคะ อ่า สามติดมา ขอเปลี่ยนปากกาก่อนนะคะ อ่า เข้าวิ่งสามนะ มาตัวรองค่ะ สามมาตัวรอง ทีนี้เรามาดูเจาะค่ะว่ามี ศูนย์สาม ไหม ศูนย์สาม แอดไม่ได้เจาะไว้นะ มา สามหนึ่ง สามหก สามแปด สามเก้า สามเจ็ด ก็หากใครรูดสาม ก็เข้าเช่นกันค่ะ เข้าวิ่งรูดเดอร์ ส่วนล่างออก เจ็ดแปด ไม่เข้านะคะ อ่ะฮานอยปกติ เข้าวิ่งรูดสามค่ะ มาบนนะ ออก ศูนย์สาม นะคะ เจาะไม่เข้าแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามวิ่งรูดสามด้วยนะคะ มารับชมฮานอยปกติของวันนี้กันต่อนะคะ อ่ะ ดูเน้นวิ่งรูดอะไรนะ ชุด เอ่อ ตัวเด่นนะคะ แอดให้ เด่นศูนย์ค่ะ ตัวรอง หนึ่งนะคะ เด่นศูนย์รองหนึ่งค่ะ มาดูชุดเจาะทั้งเก้าชุดกันค่ะ ฮานอยปกติวันนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดเด่นศูนย์รองหนึ่ง ชุดเด่นค่ะ มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก ชุดรองมี หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ชุดกันนะคะ มี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า และ หนึ่งสาม ค่ะ จะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ สี่ชุดนะ ชอบ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ชอบ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด และ ศูนย์สี่ ค่ะ เป็นเพียงความชอบส่วนตัวของแอดนะคะ ให้หากใครชอบน้อยชุดก็ตามแอดนะ ถูกใจเลขที่แอดได้ขีดเส้นใต้ไว้ก็ตามนี้ ถ้าชอบตัวเจาะเก้าชุดก็ตามนี้เลยค่ะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักเด้ออย่าลืมนะคะ วิ่งศูนย์รูดศูนย์และวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งค่ะ อ่ะ เรามาตรวจหวยฮานอย วี พี ฮานอยสุดท้ายของสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะกันนะคะ เมื่อวานนะคะออก สามตัวบน สามศูนย์หก ล่างออก เจ็ดสี่ ค่ะ บนไม่มีสองกับเจ็ดติดมานะคะ หลุดเด้อ ส่วนล่าง เข้าเจ็ด ตัวรองค่ะ ตัววิ่ง อ่ามาดูกันค่ะ เจาะเจ็ดสี่มีไหม อ่า เข้าตัวกัน เข้าตัวที่แอดชอบด้วยนะคะ ขีดเส้นใต้ไว้นะ หากใครรูดก็เข้าเช่นกันค่ะ เข้าวิ่งรูดและเข้าเจาะด้วยนะคะ ออกตัวตรงเลยนะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามด้วยนะคะ ตามมาถึงฮานอยสุดท้ายนะ มันเข้านะ มาล่างเจ็ดสี่ค่ะ อ่า มาดูแนวทางฮานอย วี พี กันต่อนะคะ ของวันนี้นะ งวดวันที่ ยี่สิบแปด เน้นวิ่งรูด ตัวเด่นนะคะ เด่นหนึ่ง รอง สี่ค่ะ มาดูตัวเจาะนะคะ ทั้งหมด เก้า ชุดนะ ฮานอย วี พี วันนี้นะคะ เน้นวิ่งรูด เด่นหนึ่งรองสี่ ชุดเด่นมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ชุดรองมีสี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด ชุดกันนะคะ มีหนึ่งศูนย์ สี่ห้า และสี่หกค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษ สี่ชุดเท่านั้นนะคะ ใครชอบตามแอดก็จัดไปนะคะ ชอบหนึ่งสาม ชอบหนึ่งเจ็ด ชอบสี่สาม และ สี่หกค่ะ สี่ชุดนี้นะคะ ใครชอบเก้าชุดก็ตามนี้นะคะ จัดไปนะ หัวใจหลักคือเน้น เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง วิ่งสี่รูดสี่เด้อ อ่ะ ครบแล้วนะคะ ทั้งสามฮานอยนะ ในสูตรเน้นวิ่งรูดของ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะของหวยฮานอยวันนี้นะคะ พร้อมกับผลการออกของเมื่อวานนะ มาเทียบกันแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมสูตรชุดวินกันบ้างนะคะ สูตรชุดวินของเมื่อวานนะคะ ผลการออกหวยฮานอยทั้งสามฮานอยเนี่ย แอดได้ดูแล้วว่ามันไม่เข้าเลยค่ะ แอดก็เลยอาจจะไม่เขียนมาให้ดูนะ เออ มันไม่เข้านะคะ ไม่มีเลขในตารางหกไอ้ห้าชุดนี้ ห้าตัวนี้นะคะ สิบชุดนี้ก็ไม่มีเข้ามาเลยค่ะ ถือว่าหลุดเลยนะคะ แอดก็ขออภัยด้วยเด้อ หลุดนะคะ ชุดวินสองตัวหลุดเด้อ อ่ะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางชุดวินของวันนี้กันต่อนะคะ มารับชมแนวทางสู่ชุดวินของวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภานะคะ เลขในตารางมี หก มี สี่ มี แปด มี ห้า และมี เจ็ด ค่ะ นำห้าชุดนี้มาวินสอง มาวินสองตัวนะคะ วินสองตัวก็จะได้ทั้งหมด สิบ ชุด แบ่งเป็นชุดเด่น หก ชุดรอง สี่ ชุดนะคะ หากใครจะจับวินสามตัวก็ลองจับดูนะคะ อ่า มาดูตารางนี้ก่อนค่ะ เป็น เป็นชุดเด่นนะ มี หก สี่ หก แปด หก ห้า หก เจ็ด สี่ แปด สี่ ห้า ชุดรองค่ะ มี สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ด และ ห้า เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบเพียง สี่ ชุดนะคะ ชอบเป็นพิเศษนะคะ ชอบ หก แปด ค่ะ ชอบ หก เจ็ด ชอบ ชอบ สี่ เจ็ด นะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ ชอบ แปด เจ็ด สี่ชุดนี้นะคะ ชอบเป็นพิเศษนะ หากใครชอบตามแอดก็จัดไปค่ะ ถ้าไม่ชอบก็เลือกเอาก็ได้ค่ะ ทั้งสิบชุดนี้ อ่า นี่คือแนวทางชุดวินนะคะ ครบหมดแล้วนะคะ ทั้งสองสูตร รวมถึงผลการออกของเมื่อวานด้วยนะ อ่า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แอดรบกวนด้วยนะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อ ก็เลขก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ใครชอบสูตร สูตรที่หนึ่ง เน้นวิ่งรูดตัวเจาะก็จัดไปค่ะ หรือชอบสูตรชุดวินก็จัดไปนะคะ ก็แล้วแต่ความพอใจของท่านผู้ชมแต่ละท่านนะคะ อ่าอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันโดนใจเราเราก็เลือกชุดนั้นไปค่ะ อย่าลืมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งเด้อ แนวทางก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ แอดก็ไม่รับประกันนะ เพราะที่ผ่านมามันก็เข้าดีโดยเฉพาะสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าดีอยู่เหมือนกันนะคะ แยกเป็นสามฮานอย ชุดวินก็เข้าอยู่แต่เมื่อวานหลุดนะ ก็มีเข้ามีหลุดกันนะเนาะปะปนกันไปนะคะ ไม่มีใครให้แนวทางแม่นทุกวันนะคะ อันนี้ก็ขอนิดนึงนะคะ บางครั้งอาจจะแบบอย่าคาดหวังหรือว่าให้ความหวังมันเกินไปอะค่ะ ก็เรามาดูเป็นเรามาดูแนวทางฮานอย เรามาดูหวยฮานอยเพื่อเป็นแนวทางกันละกันนะคะ หากใครไม่ชอบเสี่ยงโชคก็มาดูเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ แอดก็ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังไงก็เรามารอลุ้นกันนะคะ รอฟังผลกันค่ะว่าแนวทางหวยฮานอยของวันนี้ทั้งสองสูตรของแอดเนี่ยจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ จะมาฮานอยไหนบ้าง สูตรไหนจะเข้าดีบ้างนะคะ แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีละกันค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันอีกนะคะ แล้วก็แอดก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ หากใครยังไม่เคยกดติดตามช่องของแอดนะคะ ก็มีท่านผู้ชมบางท่านเข้ามาใหม่นะคะ แอดขอรบกวนฝากกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตาม รวมถึงการคอมเมนต์ ทักทายกัน แล้วก็การกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ